ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะบ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็ได้งัว พ่อพันธุ์มาสองตัวนะครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้องเด้อนี่ ขวบปีแล้วครับนี่สนเข้าแล้วครับนี่ ความสูง125บวกลบครับกับถือว่าบ่อ้วนบ่จ้อยปานกลางครับพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงไปขุนเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ เปิดราคาไว้ 8,500ได้อครับพี่น้องเด้อ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับเบิ่งนี่ ฝนตกลิ้นได้อพี่น้องครึ้มฟ้าฝนครึ้มฝน เราสิค่ำ5 โมง 6 โมงครับลิ้นท่านแน่ครับ นี่ เบิ่งเลยครับ เบิ่งได้มากครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่ง คาราบาวดำครับพี่น้องเด้อ อันนี้135บวกลบครับ16 17 เดือนแล้วล่ะครับเบิ่งแล้ว หำใหญ่หรือไหมครับ แต่มันคนก็ใส่งานได้แล้วครับ เนี่ย ตัวนี้นี่เปิดไว้ 11,000นะครับพี่น้องเด้อนี่เบิ่งแล้วครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนไปใส่หญ้าผู้ใดมีหญ้าหลาย10 มื้อ20 มื้อ อ้วนขึ้นเป็นตัวใหม่ ครับงามๆครับพี่น้องคือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับใส่เครื่องดำเครื่องบดครับ นี่ผู้ใดมักสายดำหูดีเชียงดีนะพี่น้อง จับได้บายได้ดึงตังไปใส่ก็ได้ทั้งสองตัวเลยครับนี่มานำกันคอกเดียวกัน ถ้าเราคู่นี้19,000เด้อพี่น้องเด้อ คันเอาตัวนี้ตัวเดียวตัวดำก็11,000คันเอาตัวน้อย8,500ครับนั่นแหละ ผมก็อยากให้มันไปนำกันละมันอยู่นำกัน เมื่อคอกเดียวกันครับ เมื่อคอกกันบ้านใหญ่มาพร้อมกันครับ นี่ ครับ พิจารณาเบิ่งพี่น้องส่งให้เลย ผู้ใดอยากไปเลี้ยงไปขุนก็ได้ครับ 11,000ตัวน้อย8,500ครับนี่งามๆครับพี่น้องเด้อ สำคัญว่ามันเชียงดีครับ จนเข้าเรียบร้อยเป็นเสียกเป็นหยังแล้วสบาย ครับ บรรยากาศสบายสบายยามแลงครับ จิบเหล้าบางๆครับ กับแก้มดีๆโอ้ประวันบัตรนแหละครับสุดยอด ฝนตกเลี้ยนสวรรค์บ้านนา โอ้ครับ ได้นะพี่น้องว่าบรรยากาศมันได้ครับ ไป เอาเป็นครูเลยพี่น้องได้19,000ครับผมเบิ่งการกินหญ้าแล้วครับ เฮ็ดต้นชาติเมื่อหิวโหย ตัวใดก็ได้มันมีหญ้าครับแถวบ้านเฮานี่หญ้าเอื้อเอื้อนหญ้าบ่คือทางอื่น แต่ว่า คุ้นที่คุ้นหยังไว้ก็ยังบ่มีหม่องกินเลยครับ บอกว่ามีที่ก็ขังคอกไผคอกมันเบิดแล้วครับ ขี่จำขาลังโตล้มลงก็ ดังจุ่มขี่ของตาย เอิ้นกันไปปาดเสี้ยนกันบ่ปาดก็ฝังครับ ส่วนสิออกพรรษาส่วนสิได้เกี่ยวข้าวก็ลองมึงกันแล้วครับ เลี้ยงแบบโบราณเนาะบ่พัฒนาเนาะบ่ลงทุนเนาะ ครับ นี่ครับ อ่ะ เปิดมา สองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวมาวางแรง อ่ะ19,000ครับคู่นี้ครับหันแยกก็ได้เด้อเอาแล้วแต่ครับแต่ถ้าสะดวกครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ